พบพ่อรถตู้ มาที่ไทยไปจักนี่พี่น้องเนาะ อืม อ่าน่าสิแม่นอันนี้พี่น้องเนาะกำลังกินข้าวบ่
แม่น
โอ้ได้ยังกินข้าวเนาะ
เราซื้อปิ้งไก่มา
ปิ้งไก่ปิ้งไก่เซนูเฮานี่บ่
โดย แม่นแล้วว่ามันพอเขามันซื้อมา
อืมโดยโดย เออบาดนี้หิวกระต้าไปทางไหนดิมาแต่ไสอะนะ หาหน่อไม้บ่ อันไหนก่อนเนาะ มาแต่เอามาข้อ อ๋อ โดยโดย เอาเนาะพี่น้องเอ้ยมามาต่อกันเนาะเพราะว่ามาเบิ่งน้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยรถทางส่งดินบล็อกของทาง อ่าน้องต้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไล่แล้วบ่ อืม เรียบร้อยแล้วบ่ อ๋อ เว้ยเนาะ เอาเอาซะ โดยโดยอันแวะกินข้าวเพิ่นอยู่ห่างก่อนเด้อ กินข้าวกินน้ำจังพากันเมื่อ อู้ รูเนาะพี่น้องเอ้ย เอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกันคือเก่ากับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเสนี่กะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามก่อนวันนี้เนาะบ้านเฮือนซานของทางน้องปลาตั้งแต่มอบเงินให้ค่าจ้างอ่าขั้นตอนโบกเนาะแล้วก็มาเบิ่งน้ำกันบัดนี้บานประตู เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเปิดกล้องมา พบพ่อรถตู้ มาที่ไทยไปจักนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่าน่าสิแม่นอันนี้พี่น้องเนาะ เอาบ่แม่นอันนี้เนาะมาแต่กำแพงนคร พี่น้องแล้วบ่นี่เนาะ อืม ใส่เด้นี่พี่น้องเนาะ เออบาทนี่พี่น้องเอ้ยคือว่าภาษาไทยบาทนี่ โอ้อันสบายดีเนาะโอ้ยอัน ไผมานี่นะ
พ่อกร
เอาพอก่อนมาอีกบ่
โดย
โอ้เอาคือเห็นคือรถตู้คือมาแต่ลาว
แม่นเราเหมารถมานะ
เมารถตู้ลาวมาบ่
โดย
อืมอ่ะไปซะเข้าไปเบิ่งทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีมาแต่ส่งดินบล็อกทางขึ้นน้องต้ากินนี่ เลยแวะมาพี่เลย โอ้อันเพิ่นเหมารถตู้มาเลยอันนี้เนาะ
โดย
โดย กำลังกินข้าวบ่
แม่นซื้อมา
อ๋อได้ยังกินข้าวเนาะ
เราซื้อปิ้งไก่มา
ปิ้งไก่ปิ้งไก่เซนูเฮานี่บ่
โดย แม่นแล้วว่ามันพอคำซื้อมา
อืมโดยโดย อ่าเอาเดี๋ยวไปไปไปไม่พูดละ โอ้ถือว่ารอบรอบที่สองได้ทางพอเพิ่นมาเนาะ อืม โอ้เนาะ สบายดีเด้อประตูเด้อ
จ้าสบายดี
ดีมีแฮง เอา
มายังไงสบายดี
โอ้ยครับผมทางปกร
มา มาบ่อยหลายเบาได้แล้ว
เราลาวได้
ภาษาไทยภาษาลาวก่อน อะไรล่ะ ลาตาไพ่เขาชื่ออะไรนะอ่านตั้งนาน
<laughs>
โอ้ มีบ้านไปดูคำว่าเวียงจันทร์โอ้มันอันเดียวกันบ้านเวียงเออ
โอ้ <laughs>
มามากินข้าวเที่ยง
อ่าครับผมมัน
ไหนลูกชายเพิ่นมามาช่างมาไอ้หนูปลาเอ้ยจะให้เป็นเด็กเสิร์ฟดิฮะ
อ่า ครับผม <laughs> ใช้น้องปลาไปทั้งใช้ ออกไปพุ่นแล้วบ่
เนี่ยเนี่ยนะอันนี้เขาเรียกอะไร
อืม
อ่าเล็กๆเนี่ยแซ่บอร่อยใช่ฝากใหญ่ๆอ่า
หมักหมักสลอยบ่
อร่อยสลีเนี่ย
อืมแต่ว่าหมักสลีนี่มันจะเป็นคือหมักข้าวโพดใหญ่ตัวนี้น่ะจะเป็นสลอยเนาะพุ่นน้อง
ใช่ แม่ค้าเขาว่าอย่างนี้
อ่าน้องประตูเนาะ
แม่ค้าพูด พูดค่อยๆคน
<laughs>
ถนัด
โอ้เดี๋ยวอัน พอเหมารถมานี่บ่
มาจากด่าน
โอ้เหมารถตู้มาเลย
คนติดต่อให้คือคนโชเฟอร์ขับรถบัส รถบัสจากด่านไปจากมุกมาสวรรค์
อื
คนนั้นก็เป็นคนไทย
ม
แต่นี้ก็ คนลาวก็พูดไทยได้
อืม
ก็เลยการสื่อสารสะดวกสบายบือ
อืม ครับผมอันพอมาคนเดียวคือเก่าบ่ครับนี่
คนเดียว
อ๋ออัน
คนคนไม่มีเมียจะ เอามาจากไหน
<laughs> เอาโสดด้วยดิเนาะ
คนก็หาว่ามาสไตล์อะไรล่ะอ่าไอ้ผู้เฒ่าหกสิบห้ามาขอเด็กน้อยน่ะโอ้ยนั่นมันเฒ่าลามก
<laughs>
โอ้ยอยู่ปูนนี่แหละครับ เขาไป คุยดูแกน่ะแกบวชแกเพิ่งซึก ซึกมาแล้วก็มาค้าขายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม
เธอจะหาไปเป็นแม่บ้านหรืออะไรเนี่ย เป็นลูกจ้างอะไรก็ยังคือหน่อย
ครับผม
โอ้ยตัวนี้มันไม่ใช่หรอกเก็บเลย
<laughs> อ่าเนาะอันทางโซเฟอร์นี่อยู่อยู่ลาวเนาะ ผู้นี้บ่ โซเฟอร์รถตู้เนาะมาอันรถโซเฟอร์ได้สามารถนำกัดจากคนพอ
สองคนพ่อลูก
อ๋อ
มากกว่าผู้โดยสารหนึ่งคน
อ๋อ
ผู้โดยสารผู้เดียว
ก็เลยเลยถามว่า เอาลูกไปโรงเรียนเหรอวะเขาเขาอะไรนะเขาเรียกปิดหรืออะไรหยุด
หยุดหยุดเฮียน
แม่นบอก
ปิดเทอมคือกันนี่แหล้ว
หยุดทำนาแต่ฟังไทยท่านเปิดเรียนตั้งแต่เดือน
อืม
ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภายังเรียนอยู่
อื
ส่วนมาก
ม
อายุที่โรงเรียนเนี่ย เขาไม่ได้ทำนามีแต่ ผู้เฒ่า
ครับผม
หรือไม่ก็จ้าง
เอากลาง
ส่วนมากก็ใช้เครื่องจักรกล
กลางพักเข้ากระโดนแล้วตำบังหุ่งขึ้นล้มแล้วในห้องน้องปลามา
เอา เอาโต้อาวุโสกว่าเขาเนี่ยต้องมาเปิด
เนาะ เออ เอาได้นี่พากันกินได้เนาะ
เปิดพิธี
อัน ทั้งประตูเลยฮะเนาะ
เออ
เอามาหนู
อันนี้อาวุโสก็จริงแต่แขกต่างถิ่น
อ่า
ใครแต่บ่ได้ตำหู
กินก่อนไม่ได้ บางบางบ้านเขาจะถือ
ครับผม
ต้องให้ผู้ใหญ่กินคำแรกก่อน แล้วก็แล้วก็ต่อไปก็ ลุยใช่ไหมหนูป่า หามันพอแล้วก็มานั่งใกล้ๆพ่อนี่
เนาะอัน พอได้มันมันสีอันไหนได้นี่เนาะ
ให้พ่อคุยหลายพ่อเหนื่อยเอาเอาน้ำให้แก้วพ่อ
อ่าแม่นแล้วให้เว้าผู้เดียวก็เมื่อยได้เนาะ
อืม
อ่าเว้านำกันหลายๆคนได้จังม่วน
เนี่ยอยู่บ้านน่ะอยู่คนเดียวไปคุยกับต้นไม้คุยกับหมาคุยกับรถจอดเต็มบ้านไปคุยอย่างนี้
<laughs>
<laughs> พอมาได้
เนาะเอาเอามาเด้อเนาะกินข้าวกินน้ำก่อนอันนี้ทั้งติดบานประตูนี่เนาะ
ที่เรื่องก็กะมาจากโรงพยาบาลสาวโม
อื ม
เอาเข้ามาเข้ามาโชเฟอร์เข้ามา
เกี่ยวกับการทำฟันเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
มันปลอม
อืม
เอาก่อนเอาก่อนมา
อ่า
มานำกัน
มาทางนี้ใกล้ๆ
อ่าอัน
เอ้ยพ่อพ่อก็เป็นคนหนูก็เป็นคนย่านอย่างกัน
พ่อนี่ <laughs>
ขนาดพ่อมาตั้งไกลพ่อยังไม่ย่านเลยมาที่แรกบ่าวยาวถามว่า
มามาเขาเบา
พ่อกลัวไหม
อันนั้นเบาเชียง
กินกินไอ้กินกิน
ต้องศึกษากฎหมายในเมืองเขาให้มันรู้ว่าอันนี้มันผิดกฎ
อ่า
เขานี่ผิดกฎเขาเราอย่าไป อย่าไปนั่น
อืม
บ่าวตุลบอกว่าให้ทางเนี้ยมารับพ่อไป
กินไหมเอากิน ลงมือลงมือ กิน
ก็จะอยู่ต่ออีก จะคืน
<laughs>
เออ
แต่ว่าอันอันนี้พพอมาเนี่ยไปกลับเลยว่านอนอีกคืนนึง
ว่าไปครับ
ไปกลับมื้อนี้เลยบ่
แต่มันเปลี่ยนแผนได้ไม่เป็นไร
อืม
เออไอ้ทางนู้นก็ อ่าอะไรเลยยืมเฟซทางช่างเขาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่โชเฟอร์
อืม
ดึงเฟซไปแล้วก็
เฮ้ยลูกชาย
โทรคุยทางเฟซได้อืม
คือเปิ้นมา
โทรข้ามประเทศได้เนาะ
โอ้มันกินข้าวจี่เลย โอ้
มันก็อยู่นั่นน่ะสาวอะไร
ลูกชายโชเฟอร์เขาบ่เอิ้นมากินข้าวไปทางไหน
กินข้าวจี่เลย กินข้าวจี้แล้วอ่ะ
ฮะ
เออเอาข้าวจี่ลงมาให้
เอาลงเลย
หนูหนูเป็นข้าวจี่หนู
อืม
เอาไป
เออข้าวจี่เงาะเออเออเนี่ยแบ่งแบ่งกันนะลูกมีอะไรแบ่งกันเขาเรียกว่าแบ่งปัน
เบิ่งเบิ่ง ตู้ไว้เงิน
เขาเขาจี้เนาะ
น้ำใจ นะ เขามีเราให้เขา
เออหน่วยแซ่นทางน้องมวยน้องหยังได้ใช่
เราเขามีก็สลับกันไปกับ
น้องหมวยอยู่เทิง
เออ
มามาเข้ามา
กินข้าวผมพาผมต้อนแน่เนาะจังแซ่บเนาะ
มา มามา เดี๋ยวว่า
ครับผมเอาเอาเลยครับพอครับ
เออ
โอ้ผู้ทางนี้ก็เนาะ
คนหนึ่งจ้ะ
สลอย
อยู่ อยู่รถบ่มากินข้าวนำเนาะ เพิ่นกินข้าวอัน
อื
โอ้ยละกอนเนี่ย
นั้นแล้วข้าวจี่แล้ว
ม
เขาเอานั้นขูดเนาะ
ซื้อข้าวจี่สองก้อน เด็กน้อยมันว่านั่นดอก
เขาไม่
ไปเข้ากินข้าวบ่เสียง
กับข้าว
กินกินเนาะเอากินกิน
อันนี้ไม่ใส่พริกสำหรับหนูเนี่ยจำได้ว่าหนูไม่กินเผ็ด
กินเอ้ยกินแซ่บเพราะว่าหากก็กินมาแล้วกินอีกอะ
เออได้
<laughs>
อ่าอัน
มาแล้วบ่เสียงก็ได้
ว่า
มันแซ่บหลายคนจังแซ่บ
เขาเขาเรียกว่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเขากินมือแล้วก็กินได้
<laughs>
เป็นเด็กก็อยู่ท้องไร่ท้องนา
อืม
ไม่มีแต่ของมาช้อนมีแต่นะ
อืม
โอ้ย
มึงเคยสิกินข้าวนำ
มามา
มามามา
อืมเอาเอาเด้อดูได้
หรือกินมาแล้ว
เอาเด้อเอาเด้อผมกินมาแล้วครับพอกินมาแล้ว
อุ้ย
เย้
อืม
ขนาดบอกว่าไม่เผ็ดนะเนี่ย รู้ทั่ว
อืมอันมังหุงนี่ตำอยู่เฮือนเด้อบ่นี่นะ
โยกตลาด
อ๋อ
เพิ่นชื่อมาแต่ตลาด
ขี่รถเตลิดลุง
ย่านพ่อเพิ่นเหงากินเป็นหมู่เพิ่นกัน
อืม
อืม
เพิ่นเด้อบ่เสียงข่อยบ่เข้าปานใดนี่สิบ่บังกล้องเจ้า
ปิ้งไก่โดยโดยเอาเอาเด้อเจ้า
จะนั่งไม่สุภาพงอไม่ได้
อ่าปิ้งปิ้งไก่ซินูบ่พอซื้อมานี่
ครับจ้ะ
ต้องเห็น
เอาอยู่โรงเห็นนี่บ่
ถามอันนี้เขาเขา อะไรยกขึ้นมาน่ะมันจะมีสาม สามพวงอ่ะ
อื
อะไรนะช่างโดย
ม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โซเฟอร์
เอฟ ซีบ่เสียง
สามสิบบาทใช่ไหม
โดยเอาเนาะ
เอฟ ซี บ่บอสพร้อมกินข้าวนำกันเด้อ
ไม่แพงหรอกราคาเดียวกันในเมืองไทย ไปแถวอีสานเนี่ยเขาจะทำแบบนี้แหละ แต่ถ้าถ้าหมูหนูซื้อหมูมาโลนึงอ่ะ หนูจะทำหมักใส่ซอสใส่อะไรใส่พวกรสดีแล้วก็เอาตากแดด แล้วก็จับห้อยไว้ วันไหนหนูอยากหนูก็เอาลงมากินวันนี้ไม่อยากห้อยไว้แล้วก็แห้งไปหน้าเลย
เออพาแม่พามาให้พ่อกันจักหน่อย
อืมเอาไปแล้ว
โอ้ย
คำเดียว
อ่าอ่า
ผักบุ้งเนาะแม่นนั่นแหละนี่เนาะ
เอาไปเลยไปเลย
ผักบงผักบง
นี่อันนี้ก็หลายอยู่
อืม
<laughs> บ้านเฮา
ถ้าไม่ใส่ฟันปลอมนี่เคี้ยวไม่ได้นะ
อืมอันโทษเด้ออันพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับผมบ่ได้ถาม
ทีนี้หกสิบสอง
หกสิบสอง
วันที่ยี่สิบห้า เดือนแปด
เดือนแปด
หกสิบสองแล้วเพิ่นยังหนุ่มเด้อซะเนาะ
ตอนนี้หกสิบเอ็ดปี
อ๋อโอ้เดือนเดียวกับบ่เสียงเลยเนาะเดือนแปดเดือนเดียวกัน
สิบเดือน เพราะว่า ไม่ไม่ได้ทำงานแบบเนี้ย มันก็เลย วัยเดียวกันไปอยู่ไปดูในวัยเดียวกันในกับบ้าน บ้านเกิด โอ้โหโทรม
เลยแตกต่างกันจักหน่อยบ่
ไปหมดเลย เออหัวก็งอกฟันก็หัก อันนี้หัวก็งอกก็ ไปโกกไปย้อมได้ ฟันก็ไปใส่ฟันปลอมได้ มันสามโมเนี่ยจะแนะนำ คือไปตรงเนี้ยไปเอาออกซะแล้วก็ทำให้มันอยู่ในที่ เสร็จแล้ว การใส่ฟันปลอมลงไปมันจะมี
อืม
ครีมทากันให้มันให้มันมันหลุดมันจะอยู่ได้พอ สมควรถ้าใส่มากก็วันนึงก็อยู่ ดึงออกมาทำความสะอาดดึงยากก็ใส่เยอะ ถ้าไปคลินิกในตัวเซโนมี ใช่ไหม
มีมีครับมีอยู่
คลินิกทันตกรรมน่ะ
มีครับ
คลินิกฟันนั่นแหละ แต่คงคงไม่เขียนคลินิกแขวหรอกมั้ง <laughs> มันเป็นภาษากลาง
<laughs> โดย
อืมตำ
นิ่มดีนะเนี่ยวันนั้นกระเทียมไปคำนึง วันนั้นฟันจะหลุด
ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกนี่พ่อกินได้บ่นี่
เนาะเนาะ อ่าถือว่า
โอเค คนอีสานตัว
<laughs>
ประเดี๋ยวไอ้เขาก็ทำขวดขายน่ะ
ถือ
เออ บางทีก็ไปซื้อก็เขาจะมีทำสำเร็จรูปนะมีไอเนี้ยอันนี้อะไรเนี่ยที่แดงๆมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะกอมะนาวพริกสามเม็ด
อ่า มักเล่นเนาะ
ห้าเม็ด
มักเล่นบ้านเฮา
ห้าเม็ดก็วันนั้นหลงใส่ห้าเม็ดโอ้โหดึงหูไม่ออกเลย
ต้องถามน้องปลา อ่าถ้า
เผ็ด
ถ้าภาษาดาวถ้าบ่ถนัดนี่พอถามทั้งน้องปลาก็ได้
แล้วเขาเก่งกว่าพ่อนะเนี่ย
อ่าเพิ่นเพิ่นสิบอก
เออเขาได้สองภาษา
<laughs> อ่า
เออถ้าก็มีภาษาอังกฤษมานี่อายเขาเลยเนี่ย
<laughs>
วิธีการเรียนไม่ยากใช้ Google นี่เป็นประโยชน์ใช้มือถือเป็นเป็น พิมพ์ ภาษาอังกฤษให้แปลเป็นภาษาลาว อ่านว่ายังไงภาษาอังกฤษตัวนี้ ทางฝรั่งเห็นนะ ฮัลโหล แปลว่าอะไร
แม่นบ่
นั่นแหละ ทีนี้พอจะเขาจะถามอายุเหรอทีนี้ How are you คุณอายุเท่าไหร่ ถ้าหนูไม่รู้ว่าสิบสามปีนี่ก็เลย เออภาษาอังกฤษ อายุสิบสามปีอ่านว่า ก็ตอบตามนั้น
สิบสี่แล้วว่าบ่ทางน้องปลา
ธันวา
สิบสี่ปีเนาะ
ภาษาไทยเรียกว่าสิบสามย่างสิบสี่ สิบสี่เต็มเนี่ย
อืม
แต่การทำบัตรประชาชนเนี่ย ถ้าอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยง่ายถ้าเกินแล้วต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ถึง
อื
มันจะยาก
ม
ต้องทำบ้านให้เสร็จ ขึ้นมาใหม่เรียบร้อยหาวิธีว่า เราจะจัดการเอกสารทางนี้ไปผ่านด่านให้ยังไงได้ ประสานคนทางนู้นเขามารอทางด่าน ระยะทางอ่อนอ่อนพันนิดๆไปถึงที่ว่าการอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีพอ search อินเทอร์เน็ตดูแล้ว ระยะทางจากนี่มาเนี่ย อ่อนพันอยู่นิดเดียว
อืม
แต่มันจะมันจะ ยาก อาจจะ มีการ ขยาย อะไรล่ะเพิ่มเส้นทางอีกนิดนึงเพราะว่า ทะเบียนบ้านเนี่ย ที่ถ่ายมานะเออเดี๋ยวจะให้ดูทะเบียนบ้านฉบับจริงนะเมืองไทยก็เป็นยังไง ไอ้ด้านบนเนี่ยเป็นบ้านที่เจ้าหน้าที่จริง ไอ้ด้านล่างมีชื่อจริง เราสามารถสลับได้เอาอีกอันนึงชื่อ ชื่ออันเนี้ยเอาคนนี้มาใส่ก็ได้ทั้งที่คนนี้ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะ เขาต้องการดูตัวจริงว่ามันถูกต้องไหม
อ๋อ
มันมีการต้มกันเนี่ยไปทำบัตร
ใส่ในนั้น
มัน
เออ
ได้เหรอ
มันสมัยนี้เนาะ
เออ
อื
ใช้เงิน
ม
ถ่ายเอกสารอันนี้เขาไม่ยอมเขาหรือก็เป้น่ะเขาไม่ยอมเขาจะเอาต้นฉบับจริงดูว่า มันแม่นบ่
โดยอันบ่หมดอันขอน้ำนี่ขวดหนึง
โอ้มีเขียนปากเขี้ยวหน่อยเว้ย
อืม
อ๋อนี่เป็นว่า
เพราะว่าบ่เสียงบ่กินนำกันหลายๆนึงเนาะ
เออ
กินหมูหมดเด้นี่
ว่าสิเบิ่งว่าไผสิ
เออนี่
กินอิ่มหรือบ่อิ่มนะว่า ไผคันไผอายแม่นบ่อิ่มนะสิเป็นผู้กรรมการตัดสิน
แล้วไม่มีอะไรกินนะฝั่งนั้นอ่ะ นะ หมวยติ๊กอ่ะ
อ่าคันกินเบิดซุคนมัน
ปลาต้อนไปไหนกินร้านขวดติดก็อ่านออกนะ
บ่มีต่างคนต่างบ่ย้านกันเด้
จกโบ๊ะบะโบ๊ะบ้านเลยแล้วสิ
โอ้ อ่าต้องมีผู้จ้องผู้เบิ่งนำได้ว่าจังบ่กล้าแน่
คำว่าเดี๋ยวก็ มันมีดอเด็กแล้วก็ตัวพยัญน้อยแล้วก็บอแหวนก็เดี๋ยว
เนื้อแล้ว
อื้อหือ
น้ำ
ดู
อ่ะ
ใช่ตำ
เทียบพัด
มาต่อกันเนาะเนาะกินนี่
หุ่ง
แซ่บขนาด
ก็กินน้ำ
ต้องปลาแดกอัน ซื้อหรือปลาแดกปรุงนะปลาแดกเนาะ
แซ่บอยู่บ่อันตำบักหุ่งกับคืออยู่ไทยคือกันอยู่บ่พ่อ
ตอนประเด็กตอน
ตำคือกันอยู่บ่
พูดตรงๆนะ ตามเองแซ่บกว่า
<laughs>
เพราะรู้ว่าปลาร้านะมันจะปลาร้าหรือปลาแดกแซ่บหรือไม่แซ่บ แป้งนัวเนี่ย ผงชูรสเนี่ยใส่นิดเดียวก็พอมาอยู่ที่ปลาร้าปลาร้าก็ปรุงมาแล้ว
แม่นนะปลุงอัน
ถ้าเป็นปลาร้าตอนแห้งแซ่บ
อืม
เนาะ ลืมชิมน้ำ
โอ้เนาะสูตรน้ำตำหุ่งเลยแล้วกัน
ปลาแดกก็แซ่บ
โลนี่
งั้นบอก นะ น่ะขนาดลูกสาวยังว่าเลย
ปลาแดกปลาแดกเฮ็ดเองบ่นี่หรือซื้อเขาเจ้ามา
<laughs>
ซื้อเขา
อ่าซื้อซื้อจากห้าง
ผมจะว่าทำ ทำกินก็ เชฟยาวคงไม่มาเว้ย
อืม
เชฟยาวเนี่ยก็ใส่พริกใส่บักเพชรโอ้
โอ้ทางบ่ยาวเฮ็ดนี่หนักเด้
วิ่งป่าลาบไปแล้วป่าเอ้ยไม่กล้ากินหรอก
<laughs>
เอาอย่างนี้มาทายกันเถอะว่าฝนจะตกไม่ตก
ครับอันทางบ่ตูนเพิ่นฮู้อยู่บ่ว่าพ่อมา
โทรถามอยู่เขากำลังใช้เฟซอยู่ ก็เลยบอก บอกมาจะ ถึง หาทางข่าวบ้านตกใจเลยเลย บอกว่าจะประสานบ่าว แย้มให้มารับทางนี้ไป ช่วง อาจจะให้อาจจะให้อยู่อีกสักคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ก็เตรียมพามาอยู่แต่ก็บอกลูกว่าจะกลับ แต่ก็ยังไม่รู้ ของมันไม่แน่นอน เหมือนคนกินเหล้าเมาแล้วมันก็กินไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อย เขาเรียกอะไรชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันนะนะ
<laughs> ทั้งกินทั้งนอนชุดเดียวเลย
ก็ยังสนใจยังอยากอยู่ยังอยากอยู่
<laughs>
คืนนี้ไม่พอคืนที่สองคืนที่สาม
อืม แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้นี่สิบ่ได้บ่ได้กลับเนาะพ่อเนาะไปนอนคืนหนึ่งแม่นบ่
มาก็ไปตาม ถ้าทางนี้รับไปก็ มันจะรวมตัวไปอยู่หรอก <laughs> จะพาไปทางไหนก็ได้เอ้ยไอ้บ้านสาวผลก็ เอ้ยไม่ใช่สาวผลนี่
พ้นซิม
น้องหมวยน่ะเขาสีอะไรสีน้ำเงินหรือสีน้ำเงินอ่อน
สี่
มันจะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำเงินอ่อนนี่คือสีฟ้า
ครับ
อยากดูว่ามันสีอะไร
อืม
แต่ดูในเนี่ย มันหลอกตามันคนเนี้ย โอ้โหแขนนี่เป็น อะไรแล้วอ้วน ทีนั้นมันดูตัวดิ
ดู
โอ้โหมันไม่ใช่เลยแหละ
ดูในโทรศัพท์น่ะบ่ ต่างกันเนาะ
หลอก
<laughs> อ่าตัวต
กล้องกับประตูอย่างเงี้ย
ัวจริงกับกล้องเนาะบ่คือกัน
เอาตรงนี้ตรงนี้ก็มีคนอ่าอะไร เอฟ ซี คอมเมนต์มา พ่อกรตัวสูงน้องก็เลยตัวเล็กมันก็ใช่หรอวะ
<laughs>
ก็ใช่หรอวะเด็กสาวไปสูงขนาดร้อยเจ็ดสิบสองเซนได้ไงล่ะบ่าวยาวสูงกว่าเนาะแปดสิบไหม
อืม ประมาณร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบห้านี่แหละ
สูงอยู่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
แต่ลูกชาย
บ่ฮอดแปดสิบที่บ่ยาวนะ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบปลาย
ก็มึงยาวๆหนึ่งเนาะ
เกือบเกือบเกือบ วันเดินวันนั้นเดินเคียงกันก็ไม่ได้ถามว่าสูงเท่าไหร่
อืม อ่ะเดี๋ยวแต่ว่าทางอันบ่ตูนยังจะขึ้นมาพี่อยู่แมันบ่พอ
เพราะว่าถ้าเสร็จจากโรงพยาบาลแล้วเขาจะจะมา
เอา
เออแล้วทีนี้บ่าวเชียงจะไปทางไหนต่อ
ผมว่าจะลงไปพลสิมนู่นนะพ่อ
ดูหมู่บ้านนั้นน่ะ
ก็ ครับ
ของ ไปวัดหรือจะไปไหน
วัดก็จะเข้าครับวัดก็จะเข้าอยู่
ก็อยู่ก็ไม่เป็นไรก็พาไปไหนก็ไปก็ถือว่าไปทัศนาจร ง่ายดีเออ ถึงเวลาก็เอาไปฝากโรงแรมไว้ คงไม่คงไม่เต็มลงมั้ง
<laughs>
เพราะมันนอนไม่ได้เด้
อิ่มแล้วบาดนะ
ถ้านอนที่นี่ได้ก็โอเคเด้
ครับผม
มันไม่ได้
ยังบ่อยากข้าวกินเป็นหมู่พอก่อน
เนาะเอาเนาะ
อ่า
เอาเว้าหลายมันบ่อิ่มได้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวให้ทั้งพ่อเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะ
แข็งจริง
อ่าพอข้าวครั้งแรกบ่เสียงกับพ่อพ่อมาเห็นพอดีเลยนึกว่า นั่นเนาะนึกว่ารถตู้รถหยังมาส่งเครื่องอุปกรณ์ต่างๆดอก เอามาบ่แม่นเนาะ
ประสานเนี่ยเราลุงเหิมว่าไม่งบขุดหลุมยัง
<laughs> ขุดหลุม
ขุดหลุมอ้าวคุณตู้
อ๋อขุดขุดหลุมห้องน้ำบ่
เอ็งพูดวันนั้น บ้านอะไรน้องเบิ้ลใช่ไหมขุดหลุมน่ะข้าวสลาย
อ๋อ
อันล้านห้า
ผ่านหา
จ้า
ก็พอกัน
อืมก็ประประมาณนั้นแหละเนาะ
ถ้าลุงเหิมไม่
อืม
ไม่มีงบจ่ายแต่ผมจ่ายให้
อ่า
ว่ากันแล้วกับลุงเฮิมมัน
ได้ อ่าแต่กว่าเขาไม่มี
ตก ตกลงกันแล้วว่าล้านห้า
อืมอันมีอันมีงบขุดแล้วเนาะ
กว่าเงินจะมา
มีแล้ว
อ๋อมีแล้วเหรอ มีงบอันขุดขุดหลุมแล้ว
ไหนว่าเขายังไม่
นะครับเพิ่นว่า
ทางนู้นก็ยัง
ทำบิดว่าให้ขุดมันคือวานนี่นะลูกคอยสิขุดแล้วเพิ่นเพิ่นแล้วบอกหยุดก่อนว่ายังบ่ทันมีงบว่าถามตกลงกันซื่อๆว่า
อืมแม่นเพิ่นถามเบื้องก่อนนี่ซื้อมั้ง
เออเออเออ
สรุปแล้วตอนนี้บ่าวเหิมเอ้ยไม่ใช่ลุงเหิมก็แจ้งมายังว่า
อ่า
มีเงินหรือยัง จ่ายค่าขุด
อืม ได้ได้ ฮะเดี๋ยวจังเพิ่มเติมอีกทีนึงเนาะ
ให้บ่าว ตูนนี่แกประสานไปกับลุงเหิมว่ามีงบมายัง
อืม
เหมือนตั้งแก้วแกสร้างบ้าน ยังไม่ได้ก่ออะไรขุดหลุม น้ำมัน บ้านอยู่ในนาเนาะ
อื ม
บ้านอะไร ไอ้จอนนั่นน่ะ
ครับผม
ไอ้จอน
คันฝนตกดุก็มีน้ำคือกันเด้
น้ำขังเลยเนาะ
มีแน่นอน
เออน้ำ
อืม
น้ำมัน
ขังเลยคันตก
แม่นะมันช่วงหน้าฝนเนาะ
โอ้น้ำ น้ำเต็มหลุมเลยบ้าน
เออ
อืม
อืม
จอย
อืม
คนอยู่ติดนาเนาะ
อ๋อ <laughs>
เพราะว่าเฮ็ดใช่ให้นาเลย
เนาะ เอาเนาะเดี๋ยวอันบ่รบกวนทางพ่อเพิ่นให้เพิ่นกินข้าวต่อพี่น้องยังนั่นอยู่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
มีแต่ว่ามาเบิ่งนี่ก่อนบัดนี้อ๋อเธอ
ของใครฟัง
เรียบร้อยนี่เนาะ
จ้าจ้า
ลาวที่เหมือนฝั่งไทยไม่ใช่เขาโอ้ยมันเหลือขึ้น
ลูกบิด หน้าต่างเรียบร้อยเบิดแล้วบ่พ่อตุ
เรียบร้อยหมดแล้วยังจุดนี้แหละ
อืมเหลือแต่บานคู่นี่บัดนี้เนาะ
เออแม่น
คือบ่แม่นนี่บานเดียวได้นี่เนาะ
บาทเดียวแปดสิบ
น้องปลาอิ่มอยู่บ่หรืออายพ่อก่อน
อ๋อแปดสิบเนาะ
กินให้อิ่มไหมลูก
อื
ต้องไปอายกันหรอก
ม
พอต้นว่าเอ้ยเฮ็ดนั่นเด้อว่ะ เทค้างก็บ่ได้เทเลยมันมาเฮ็ดอันนี้ น้องเขาให้มันแล้วซะ
เฮ็ด แม่นเฮ็ดให้ปิดตัวนี้ก่อนก็ได้
เออปิดตัวนี้ก่อน
หน่อย อ่าเด้อเนาะ
มันนั่นยักน้ำไผ่นี่แหละ
มันก็เลยนี่แน่จังน้อยเนาะ
เออมันนี่ก็แก่เขาว่าปาด
อื
ปาดจ้างเขาปาดแสนห้า
ม
มันบ่เบิด
โดย
โอ้จะไปจ้างเขาเฮ็ดอันนี้มันหมดเลย เอาเฮ็ดเอาว่ะ
โดยโดย
เออ
เอาเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งทางบ้านพุ่นอีกเทื่อนึงก่อนเด้อ
จ้าจ้าจ้า
อุตส่าห์บอกมาเงียบเงียบตามมาถ่ายมันกระบ้วน
อึบอ่ะเนาะ อ้าวหน่อยเออน้องหมวยบาดนี่คือบ่ไปกินข้าวน้ำโม เอาบ่แม่นบ่
กินส้มก่อน
ยังคือกันแท้นี่ โอ้ สมมาข้อ อ้าวโธ่ ไหวเนาะนี่เนาะ
นี่เด้อจากปลาร้า
ไปไวมาซ่าได้นี่ อืมลายแตกเนาะ อ่ะเดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางเฮือนน้องปลาก่อน อ่า เราเหมารถตู้มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแบบเซอร์ไพรส์เลย อ่าเดี๋ยวมีแต่ว่าเพิ่นสิประสานงานทางบ่ตูนอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าไปมาหรือไปกลับหรือว่าสินอนค้างคืนหรือว่าจังใดก็ อ่าเนาะเพิ่นโทรหาทางบ่ตูนแล้วเนาะ อ่ามีแต่ว่าบ่เสียงก็สิ อ่าเดินทางไปเวียกงานก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะมาแดมาเยี่ยมมายามอัปเดตเบิ่งเนาะ ทางพ่อกรทางเจ้าภาพ ซอยทางน้องป่าในตอนนี้แหละพี่น้องเนาะก็มีหลายผู้ใหญ่นำหลายท่าน สมทบกันเข้ามาเนาะแต่ว่าเราสิเป็นเสาหลักกันสิเว้ากับพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าต่างก่อนเนาะป้า อืม นะไปแล้วนี่กับพี่น้องเนาะ พอกลับมาให้นี่บาดนี้เนาะขึ้นเสาเทคานบ่แล้วนี่ อ่าต้องเอาดินได้มาถมนี่พี่น้องเนาะ อ่า อ่าคอยเฮ็ดคอยไปเนาะ อ่ามีแต่ว่าเสียงก็สิได้เดินทางต่อบาดนี้พี่น้องเนาะพุ่นละ ลงไปหมู่บ้านสายบุญหรือว่าบ้านโพนสิมพุ่นละพี่น้องเนาะ แล้วก็หลักๆเลยก็สิเข้าไปเยี่ยมพยายามอัปเดตเบิ่งนำกันสำหรับทาง อ่าทางหมู่เสียงในตอนนี้ก็รับเป็นสะพานบุญเนาะทางพ่อคำไพพร้อมด้วยครอบครัวอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ อ่าดำเนินการสร้างกุฏิสงฆ์นี่แหละพี่น้องแต่ว่าทางญาเพิ่นนี่บ่ได้อยู่ซ้ำเนาะพี่น้องเพิ่นแจ้งมา อ่าเพิ่นสิเดินทางขึ้นไปเวียงแล้วก็ข้ามไปทางอ่าหลวงพระบางเนาะทางพระมหาพร อ่าประมาณวันที่สิบห้า สิบหกก็สิได้เดินทางลงมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าทางบ่เสียงก็สิเข้าไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันจนแล้วจนทั่วแล้วก็จัง แล้วเราก็จังหามื้อวันเวลามอบถวาย มอบให้ทางวัดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางกุฏิสงฆ์อ่าเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะเอามีแต่ว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องนี่แหละเนาะทางพ่อกรมาเยี่ยมมายาม อ่ามาแบบเซอร์ไพรส์เนาะมาหาทางน้องปลา อ่าเนาะอ่ะมีแต่ว่าบ่เสียงก็สิได้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อคลิปนี้เนาะจังใดก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะก่อนจะจากจะลาเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตีละครั้งให้ทางบ่เสียงนี่เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ นะพี่น้องเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขกายสบายใจสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าผู้ภาพผลก็มาอีกแล้วอันนี้เนาะ